ไปเอา ในเวลาสมควร
ขอเข้ามากับมือนึงเนาะ เก็บเงินก่อนครับ
อีกเทือนะอีกเทือนะ ให้เพิ่นเบิ่งแน่ว่าเป็นจังไดเป็นจังได
เงินเฮ็ดบุญนะครับ
ล่างนี่มันล่าง
อันนี้1 ล้านบาทนะครับเอาไปทำบุญนะครับก็อนุโมทนาบุญกับผู้คนที่
เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งเด้อขอให้ได้
บูชาวัตถุมงคลเข้ามานะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้เราได้ถือก้อนนี้ 6 ก้อนเลย
ขอให้ถือเงินล้านทุกคนนะครับเด้
นะครับสาธุทุกคนนะครับเนาะ
อ
แบกไปได้วะ
ไปห้องเบิ่งเลขถูกไหม
นะครับ เดี๋ยวปาไปดูเลขธูปครับไป
เจ้าก็ อ.นอตตี้เจ้าก็บ่ย้านปลิงบักคักเลยบ่จ้า
ย่านเนี่ยครับ ปิ่งกับแห้งย่านนั่นน่ะย่านมันดูด ไปเดี๋ยวพาไปขอขมากับ
เขาถือว่าถือแดด บ่เกี่ยวเลย
บ่ถือเขาเงินเฮ็ดบุญเนาะ
เขาบ่ได้เหม็นนี่นะพี่
เดี๋ยวเราไปขอขมากรรมกันครับแล้วก็ วิ่งตื่นเหนือมึงไปกินยังหัน คือไปนอนลูก ออกใจนะ
กินของไหมอ้วน
ว่านไปนอนเลยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกัน แล้วก็ขอขมากรรมกันครับ เลขธูปนะครับที่อาจารย์เห็นเนี่ยอาจารย์มองว่า887กับ807หรือ827ก็ได้ดู887กับ807ดูเอาแคปด้วย
ผู้ใดมาพบกับ6 7เลย
อยากกอดอาจารย์จักเทื่ออยู่ดอกจ้าติดตามรถแล้วบ่มีโอกาสจักเทื่อตอนอาจารย์มาพัทยารับคนติดโควิดกะขับรถนำบ่ทันได้ครับเจอกันแล่นเข้ามาโลดครับ
ทักทายหน่อยนะครับเด้อ
เนี่ยถ้าเจออาจารย์อยู่ที่ไหนเรียกเลยนะครับ
ขอให้ทักทายเลยนะครับอยากให้ทักทาย
อ่อนซ้อนสูงใส่ตัง ทักทายแล้วก็เรียกนะครับจับได้นะครับจับต้องได้นะอาจารย์ไม่ได้ถือตัวนะครับรูปได้รูปได้นะ
รูปได้นะครับรูปได้ รูปได้ทำได้นะ
จับได้ครับกอดได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับเนาะ คันกับเบิ้งหน้าผัวเนี่ยเด้อ กอดอาจารย์นะผัวมานำกับอันเดียวเบิ้งผัวกันเด้อ
ผัวนี่เสียทางเลย
บ่แม่นว่ากอดอาจารย์ปั๊บผัวใส่ตับฝากอาจารย์แตนบ่แม่นเด้อ
ผู้ไหนนี่ผู้ไหน
บรรยากาศสู้ชีวิตกันมากนะขอบคุณนะครับให้ผู้ใดบ้านยังไงรบกวนยัง รู้เลขวันนี้ทีได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้เห็นเลขอะไรพิมพ์กันก่อนพิมพ์กันก่อน8อะไร
เดี๋ยวรอหน่อยนะครับเดี๋ยวงวดนี้จะลงอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนปิดไลฟ์อยู่
ขอบคุณดาว75ดวงครับรู้ได้ครับได้ บอกครับ <laughs> โอ้ย
ก่อนน้ำไหนก็ครับ
เกรงใจค่ะนะครับ
ก่อนได้ครับก่อนได้ครับพี่
ขอได้ครับขอได้ครับ
ก่อนรวดอาจารย์ก่อนหลายๆ
ครับ ขอสามีน้ำนะครับขอสารเท้าคอยขอเสดอบางอย่างแล้วขี้เกียจได้เราบ่หายเรามาอีกได้บัตรเนี่ย นะครับ807887นะครับ นะทูปู่นะอ่ะ เนาะมัก7กว่านี้มี7นะครับอ่ะผู้ใดถามอีกว่าเลขอีหยังอ่ะเอาให้เบิ่ง อ่ะทวนเลขอีกครั้งอ่ะทวน เนี่ยชุดเต็ม คอยมา880ค่ะ แต่ออกอยู่ครับเป็นแต่ออกอยู่ พอดีเลยในนี่บ่มี87เฮา87ไปใส่เลย นี่ออมสิน ยอดอาจารย์กันเนี่ยมึงมีอาจารย์น้ำด้วยครับ
พูดอะไร ไม่ได้ผิด
อันนี้ก็ถูกต้องน้ำอยู่ ว่ากล้าเราได้ถ่ายรูปน้ำ
พี่ลินดาพี่ลินดา พี่ลินดาก็บอกดีเลย
อันนี้ก็ให้น้ำอยู่จาก 50% นะตัวปูเนี่ยเอา ผมแปลให้แล้วนี่ตัวปู827น้ำอีกตัวหนึ่ง คนเมืองเท่าไหร่เกิด
3,100เลย
อ๋อจุดได้87พี่จุดได้868คล้ายกัน ก่อนสิ กอดขออนุญาตเมียอาจารย์ก่อนละเนาะ <laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง
เลขตัวเดียวกันกับที่จะซื้อ
ก่อนแล้วอาจารย์เกินกะ
มีแต่เขาไม่เด็ก
ห้ามเอาไม้แย่ นะครับเนาะ อย่าลืม337ถูกต้องครับคิดฮอดอาจารย์น็อตคิดฮอดคือกันนะครับ มาเราขอขมากรรมกันเนาะเดี๋ยวมันจะดึก ทองน้ำกวนไอหรือให้ เดี๋ยวเราขอขมากรรมกันนะครับทุกคน เรางดกันแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ขอขมากัน
เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ
นะครับ ได้ครับพี่ ธัญนุชนะครับ ได้ครับได้ครับ
ได้
เราไม่อ่านแต่เราตอบได้อย่างเดียว เราตอบได้เอาแล้วกันวางคำ
ถือว่ารู้กัน
เออรู้กันเราอ่านเยอะไม่ได้ อ่ะ ตั้งนะโมเดี๋ยวอาจารย์อัญเชิญเทวดาก่อนนะครับ ขอสงบนิ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อ อาจารย์รับตาตัวหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตังสัพเมตาวะทันตาอวิกิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะริเควิมาเนทีเปรัตเทจกาเมตรุวนาคเนกิหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยะคะคันทัพพนาคาติสันตาสันติเกยัง มุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวะนะกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวะนะกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนะกาโรอายัมปทันตาตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์นะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจกัมมัง
สันจิจ
อสันจิตจกัมมัง
อสันจิจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวะตุเม
ภวะตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
โทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า
ก็ตาม
ก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตา
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกร ต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้
ขอให้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมี
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
<coughs> จงพลันสำเร็จ
จงพลัน
จงพลันสำเร็จ
จงพลัน
จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุ สาธุสาธุ บทขอขมากรรมเราก็ จบลงไปแล้ว